นี่ตัวนี้เราวังจันทร์เลย
เนี่ยนะ เราวังจันทร์นี่นี่ตัวนี้ชื่ออะไร
ลายไทยก็
ลายไทย อืมบ่านอกมันใช่ไหมเนี่ย
บ้านนอกบ้านรองได้หมด
ได้หมดเลย โอ้
บ้านรองเจ็ดไฟไม่เคยแพ้
บ่ารองเจ็ดไฟไม่เคยแพ้
บ้านนอก กี่ไฟเป็นห้าหก แพ้แพ้ใต้ แพ้ใต้ จมแค่หัวเข้า
เนอะ
หลานทำไม ตายแล้วจม
ที่ไหนที่ที่จังหวัดเอาจังหวัดเอา
ที่
เอาจังหวัดก็บอก
ประจวบประจวบ
ประจวบจังหวัดประจวบเนาะลานประจวบเว้ย
ครับ ครับ
จมใช่ไหม
จมครับ
จมก็เลยไปไม่ได้บานอก
ไปไม่ได้เลยต้องยอมครับ
เนาะ บาบาบานอกเขากี่ไฟแล้วนะ ประมาณกี่ไฟ
ก็เป็นซิปนะครับ
เป็นสิบเหรอ
เป็นซิปแล้วครับ
เนอะ นับนับไปถ้วนเลยเหรอ โอ้ตั้งแต่น้อยๆเลยเหรอ
บาลองนี่ไม่แพ้ใครครับ
บานนอกบานนอกก็เจ็ดไฟไม่เคยแพ้เนาะ
ไม่เคยเลยครับบาลอง
โอ้พอๆกับไอ้ไอ้ดอกผักบุ้งนี่เลยอ่ะ
แล้วผักบุ้ง เก่งกว่าผักบุ้งครับ
เลือกเก่งกว่าเลย
เก่งกว่าครับ
เออ
แล้วก็ จับได้คนไหนคนนั้น
ยังไงนะ
คนไหนคนนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อมันยุ่งใช่ไหม
มันยุ่งครับ
จับได้กี่คนเนี่ย
ไม่ได้เลยครับ
มีก็มีเสี่ยหนึ่งคนเดียว
มีผมก็น้องชายด้วยอยู่บางขวาง
น้องชายคนหนึ่ง โอ้ดูท่าทางเขาไม่น่ายุ่งโดดดูเนาะ ดูเขาเชื่องเชื่องดูแย่เชื่องเชื่องนะ
อยู่บ้านเรื่อง
อ๋อถ้าออกร้านนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
เห็นแซงซี่ไม่ได้ครับ
โอ้คนละคนละตัวเลยใช่ไหมแต่แต่อย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
คนละตัวเลย ไม่มีปัญหาจับได้รูปได้หมด
<laughs> เออว่าลายไทยเนี่ยแปลกดีว่ะ อืม โอ้ แม่เขาอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับ
อยู่ในฝูงเนาะ
อยู่ฟุ้งพ่อครับ
ไอ้นี่ก็แม่เขาอยู่ในฝูงหมดนะพวกนี้เนาะ
อยู่ในฟุ้งครับ
เออเดี๋ยวไปดูแม่เขานะครับแม่ลายไทยกับแม่ดอกผักบุ้ง นะครับโอ้ บาลองบานอกไม่เคยไอ้บาลองไม่เคยแพ้ถ้าบานอกนี่ก็สิบกว่าไฟแพ้กี่ไฟบาบานอกเนี่ยประมาณกี่ไฟกะกะเอา
ต้องต้องไฟ
สองไฟ
ครับ
โอ้ ที่ว่าไอ้จมครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งปล่อยหล่นใช่ไหม
ครับ
เหรอ โอ้ยปล่อยหล่นนี่น่าเสียดายเนาะเออ
แล้วก็ยาหนลอยรอบ
โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมไม่เบาแล้วทีมงานเสียหนึ่งเนี่ย เนี่ยมานั่งคุยเลยเจอแต่ละตัวเนี่ยสองตัวนี่ก็ ผมนี่โอ้โหเลยนะสองตัวเนี่ย โอ้ลายไทยนี่ก็เป็นสิบโอ้โห บานอกเป็นสิบบาร้องเนี่ยเจ็ดไป ตอนที่เขารุ่นเล็กเนี่ยเขาเล่นบาไหน บางบาไหน
ทางซ่องบาร์
ทั้งสองบาเหมือนกันสลับกันเหมือนกันแล้วแต่
ได้
เออเนาะ ตามที่เรามองดูเขาเขาเก่งบาไหนตามที่เรามองตามที่เราเล่น
บาร์นอก
บานอกจะเก่งกว่าเขาถนัดกว่าเหมือนเถอะ
เพราะว่าเราชอบบาร์นอกเราก็ว่าบาร์นอกเก่ง
เราชอบบานอกก็ไม่เล่นบานอก
เนี่ย เราก็ชอบบาร์นอกเราก็ว่าบาร์นอกนี่แหละเก่ง
เออ เออ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขึ้นทำเนียบโบราณสองตัวนะครับเนี่ยตัวที่สองเลยนะครับเนี่ย